ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน วันนี้จะมาพูดธรรมะ เกี่ยวกับเรื่อง การดับทุกข์ ตามหลักของอริยสัจสี่ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง แก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในคราวที่ พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการดับทุกข์ตามหลักของอริยสัจสี่เนี่ย ก็เคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว คือบอกว่า ถ้าเราจะดับทุกข์ตามหลักของอริยสัจสี่เนี่ย ถ้าเรามีความทุกข์เกิดขึ้นในจิต ให้เรา กำหนดรู้อาการทุกข์นั้น ว่าเนี่ยทุกข์เกิดขึ้นละ แล้วก็ให้เราค้นหา สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นั้นนะ คือให้ค้นหาที่จิตของเรานะ เจาะลึกลงไปในจิตของเราอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ แล้วก็บอกว่าถ้าเรา เจาะลึกลงไป ในจิตของเรา เราก็จะเห็น ว่าทุกข์เนี่ย ไม่เกิดขึ้นจากกามตัณหา ก็ต้องเกิดขึ้นเพราะภวตัณหา หรือไม่ก็เกิดขึ้นเพราะวิภวตัณหา คือง่ายๆก็คือ บอกว่า ถ้าทุกข์ใจเกิดขึ้นเนี่ยให้ค้นดูเลย ในจิตของเราค้นดูเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย เราก็จะพบว่า ไม่เกิดจากตัณหากองใดก็กองหนึ่ง ในตัณหาสามนี่แหละ ถ้าเราค้นเจอแล้วเนี่ย สมมุติว่ามัน พอทุกข์ใจปั๊บ รู้ว่าอ๋อนี่ทุกข์ใจแล้วก็ เจาะลึกลงไปก้นบึ้งของจิตใจว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ถ้าเกิดไปเจอกามตัณหาคือความทะยานอยาก อยากได้อะไรที่มัน มากมายมหาศาลเกินกำลังกำลังของเรา นะหรือเรียกง่ายๆว่ามันเกิดความอยากจนเกิดทุกข์เราก็ละความอยากนั้น ทุกข์ก็จะดับ ก็แนะไปอย่างนี้ แต่ว่ามีผู้รู้บางท่าน ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ เต็มบ้านเต็มเมืองนะ ก็บอกว่า อันเนี้ยยังหยาบอยู่ ต้องลึกซึ้งละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ แล้วก็บอกว่าต้องพิจารณาไปจนถึงว่า เห็นความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากเป็นทุกข์ความเหือดแห้งใจเป็นทุกข์นะ ท่านก็โยงไปถึงตรงโน้น จริงๆแล้วตรงนี้มันก็น่าน่าจะใช่นะ ท่านก็บอกว่าต้องละเอียดไปถึงตรงนี้นะ แค่ตัณหาสามไม่พอต้องละเอียดไปถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แต่ถ้าว่าอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ละเอียดอยู่ดีอะ ถ้าจะให้ละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ไปอีกก็ต้องนู่นนะอะไรเป็นเหตุให้เกิดว่าให้เกิดอ่ะ ต้องต้องละเอียดลงไปวันนี้อีกนะถ้าจะให้ละเอียดกันก็ได้ก็ได้นะ ก็ต้องละเอียดไปถึงนู่นนะอะไรเป็นเหตุให้เกิดอ่ะ มันก็หนีไม่พ้นตัณหาเลย พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้แล้วในปฐมเทศนาตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดภพเกิดชาตินะ มันจะหนีพ้นตัณหาไปตรงไหนล่ะ แล้วการที่ไปโยงเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เอามา อยู่ในสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยอันนี้ผิดเลยนะ ต้องฟังให้เข้าใจ คำสอนแต่ละคำเนี่ยต้อง จิตเราต้องละเอียดจริงๆนะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นทุกข์ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสว่าเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ส่วนสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหาสาม เนี่ยถ้าเข้าใจไม่ถูกต้องก็ไป ผิดพลาดไปนะ จริงๆแล้ว เราเองอะสมัยปฏิบัติใหม่ๆเราก็เห็นอย่างเงี้ย โยงไปเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมาเป็นสมุทัยเหตุเหตุเกิดทุกข์ พอเรามาพิจารณา จิตมันบอกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะ เราก็พิจารณา ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอจริงๆเลยอ๋อ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นเป็นทุกข์ ไม่ใช่สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ส่วนสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์แต่มันตัณหาสาม แล้วถ้าเราไปอ้างความเกิดเป็นเป็นสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ผิดแหละ แล้วถ้าจะถามต่อไปแล้วแล้วเราเกิดมาจากอะไร ก็เกิดมาจากตัณหาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดภพชาติไง นะ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดเกิดแล้วก็เป็นทุกข์เนี่ย เนี่ยถ้าจะสาวก็ลึกจริงก็ต้องลึกไปนู่นเลย นะอันนี้ท่านเข้าใจ แล้วก็ ธรรมะเนี่ยเป็นของที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ถ้าเราไป ดูตำราแล้วก็ไปคิดตามอย่างเงี้ย คิดเอาคาดการเอาคะเนเอา ไม่ได้หรอก ต้องมาจากการปฏิบัติ จากจิตที่อบรม ดีจริงๆอ่ะ เพราะธรรมะเนี่ยผิดคำเดียวก็ผิดนะ ผิดคำเดียวก็ผิดแล้ว แล้วถ้าเกิดสอนผิดเนี่ย ก็เหมือนกับ ทำให้ พระธรรมคำสอนเนี่ยมันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน จึงต้องระมัดระวังต้องระมัดระวัง อันนี้ก็อยากจะบอก พระพุทธองค์ตีกรอบไว้แล้ว อริยสัจสี่เนี่ยสมุทัยเหตุเหตุให้เกิดทุกข์ ท่านตรัสไว้ชัดเจนขนาดเนี้ย ว่าตัณหาสามเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ บางทีเราก็ยังไปฟ้าวตรงโน้นตรงนี้มาใส่มาผสม ไม่ได้ไม่ได้หรอกนะ อันนี้ก็ เอามา ทำความเข้าใจ ให้เข้าใจกันให้ถูกต้อง แล้วก็การปฏิบัติเนี่ยก็จะได้ ปฏิบัติได้สะดวกนะ พระพุทธเจ้าตรัสตีกรอบไว้แค่นี้เราไปเอานอกกรอบมาใส่เนี่ย มันจะเกิดการผิดเพี้ยนนะ เอา ก็ให้ ความ รู้ที่ถูกต้อง แก่ท่านนำไป ใช้ คือถ้าทุกข์เกิดขึ้น ที่จิตเรา ท่านค้นหาดูเถอะ ไม่ตัณหากองใดก็กองหนึ่ง ไม่กามตัณหาก็ภวตัณหาไม่ หรือไม่ก็วิภวตัณหา อันนี้หมายถึงการดับทุกข์ตามหลักของอริยสัจสี่นะ แต่ถ้าเรา ไม่เน้นเรื่องอริยสัจสี่เนี่ย ก็สามารถ พิจารณา ที่ นอกจากตัณหาได้เหมือนกัน สมมุติให้ฟัง ถ้าเราไม่ไม่ตีกรอบใน สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ในหลักของอริยสัจสี่นะ เอาการดับทุกข์ทั่วไป สมมุติว่ามีความทุกข์ใจเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ กำหนดรู้อาการทุกข์ เสร็จแล้วก็ค้นหาสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อีก เหมือนตามหลักของอริยสัจสี่นะ แต่ว่าอริยสามารถ ดูได้ทั่วไป พอทุกข์เกิดขึ้นที่จิตปั๊บ เราก็ดู ที่จิตของเราแหละว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ บางทีเราจะเห็นนะความกลัวเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราก็ต้องละความกลัว นะเราจะกลัวอะไรก็แล้วแต่ ความกลัวมีเยอะ กลัวมากๆเกิดทุกข์เนี่ย เราก็อาศัยลอกเลียนแบบจาก กรอบของอริยสัจสี่เนี่ย ค้นหาเหตุเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัณหาแล้ว พูดถึง อาการที่เป็นนะเป็นมาอย่างไง ทุกข์เพราะความกลัวแล้วก็ พยายาม หาวิธีดับความกลัว คนเราในความกลัวมีเยอะ นะ เสร็จแล้ว ถ้าเราละความกลัวตรงนี้ได้ ทุกข์ก็ดับ หรือบางครั้ง ความทุกข์เกิดขึ้น เราดูเข้าไปในจิต ค้นหาเหตุให้เกิดทุกข์ บางทีเราจะพบว่า ความห่วงใยอะไรสักอย่างหนึ่ง ห่วงบุตรห่วงภรรยาห่วงทรัพย์ห่วง การงานเนี่ย ก็สามารถ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้เหมือนกัน เราก็ละ ทำยังไงถึงจะ ทำลาย ไอ้ความห่วงตัวนี้ให้หมดไปได้ เราห่วงเกินไปหรือเปล่า คนเราบางทีอะไรยังไม่ทันเกิดก็ห่วงแล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการดับทุกข์ อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่ในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดแหละ หรือถ้าเราทุกข์ จิตขึ้นมานะมีความทุกข์เกิดที่ที่จิตเนี่ย กำหนดดู ค้นหาเหตุให้เกิดทุกข์ บางที อาจจะทุกข์เพราะความรักความชังอะไรก็ได้ รักอะไรมากๆก็เป็นทุกข์งั้นนะ บางทีชังอะไรมากๆก็เป็นทุกข์นะ เราก็ต้องละความรักความชัง ทุกข์ก็จะดับ เนี่ย วิธีการดับทุกข์เนี่ย นอกจาก ดับตามหลักของอริยสัจสี่แล้วก็ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า แนวทางเดียวกันกับอริยสัจสี่ นะวิธีการเหมือนกัน แต่อริยสัจสี่เนี่ยพระพุทธองค์ทรง เน้นตีกรอบเลยว่า อยู่ในหลักของตัณหาสาม นะ เช่นเราอาศัยหลัก การดับทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่แต่ว่าเรามาค้นหาสมุทัยต่างๆ ซึ่ง ไม่ใช่ตัณหา แต่ว่าเป็นความห่วงความกลัวความรักอะไรประเภทนี้ เอาอันนี้ก็มอบธรรมะให้กับท่าน ได้นำมาไปใช้ จงมั่นใจอย่า ไฟเฟ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมา บอกกล่าวเนี่ย ใช้มากับตัวเองแล้วทั้งสิ้น สามารถดับทุกข์ให้ตัวเองได้แล้ว จึงเอามาบอกกล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง แล้วก็ทบทวนสอบทานดูแล้ว เป็นไปตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆจึงนำมาสอน ก็ขออนุโมทนาบุญท่านที่ฟังธรรมวันนี้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์พ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความผาสุกในชีวิตหน้าที่การงานทั้งทางโลกทางธรรม ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ปรารถนามรรคผลพระนิพพาน ก็ขอให้ได้ในชาติภพนี้ อายุขัยนี้ด้วยเถิด